สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกล้วยไม้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกล้วยไม้ที่เรามาพับวันนี้นะคะ เป็นดอกกล้วยไม้ตระกูลแวนด้าค่ะ สีม่วงข้างๆอย่างนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้ก็คือ ริบบิ้นสีม่วงลายจุดเบอร์สอง จำนวนสี่เส้นความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน แล้วริบบิ้นของเรามีลายจุด เราจะเอาไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นจะพับริบบิ้นลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาว ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันค่ะ หยิบริบบิ้นมาสองเส้น ให้ด้านสั้นอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วใช้เส้นที่สองขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็นำเอาเส้นที่สามค่ะ มาคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ เส้นที่สี่ เดี๋ยวเราจะนำมาลอดเส้นแรกนะคะ ที่เป็นช่องอย่างนี้นะคะ เราจะลอดช่องทางซ้ายมือ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะกางริบบิ้นออกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนตรงนี้นะคะ กางออกแล้วก็เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย เราก็จะนำเอาเหรียญค่ะมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น พอวางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพับริบบิ้นส่วนข้างบนนี้ค่ะ ลงมาข้างล่าง เส้นขวามือนะคะ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่าง พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือตรงนี้นะคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้น ตอนนี้ก็ดึงแล้วก็บีบโคนให้แน่นนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นค่ะมาฝั่งนี้ ให้สังเกตดูนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้าน เราจะนำมาลอดช่องค่ะ แบบนี้เลย ก็จะลอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พอลอดครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราก็จะหันมาด้านนี้ค่ะ จะเริ่มต้นทำกลีบดอกไม้กันโดยใช้เส้นแรกนะคะ เส้นข้างบน โค้งริบบิ้นลงมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขา แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงลงมา ก็จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นลงมาแล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขา เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะทำเกสรของดอกไม้กันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นข้างล่างค่ะ หยิบขึ้นมา เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองค่ะ ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม ริบบิ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้มือขวาในลักษณะนี้นะคะ จับริบบิ้นแล้วม้วนลงไปค่ะ แค่ม้วนลงไปเฉยๆนะคะ ไม่ต้องหมุน ให้ได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะให้เรามาดูขาของเขาค่ะ ก็คือนี่คือขาของริบบิ้นเส้นที่สี่ นี่เส้นที่สาม เส้นที่สอง และเส้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะลอดช่องตรงนี้ค่ะ ให้หยิบริบบิ้นเส้นนอกสุดมาเข้ากับช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องของริบบิ้นเส้นแรกนะคะ ไม่งงนะคะ บิดริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้ากับช่องนี้ นี่นะคะ ดูดีๆนะคะ หนึ่ง สอง และสาม เข้าช่องที่สามนะคะริบบิ้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปไม่ยากแล้ว เราก็บิดริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ สอดเข้ากับช่องถัดไปเลยค่ะเราก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอทำครบทั้งสี่เส้นนะคะ เกสรเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะดึงนะคะ ทีละเส้นทีละเส้นให้กลีบข้างในของเขาเท่าๆกันค่ะ อันนี้อาจจะดูเท่ากันแบบยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าอาจจะมีความเบี้ยวนิดหน่อย พอทำอย่างนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำกลีบอีกชั้นนะคะ จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ โค้งลงมาค่ะจากนั้นก็เสียบเข้ากับเกสรข้างในนะคะ ตรงหน้าของเขาเลยค่ะ ปลายของเขาก็จะออกข้างหลังแบบนี้นะคะ กลีบของเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนกลีบบานค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอเราทำเสร็จทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดึงให้สวยงามเท่าๆกันทั้งสี่กลีบค่ะ พอจัดกลีบสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วดอกกล้วยไม้แวนด้าสีม่วงของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลย และก็ทำไม่ยากค่ะ ใช้เวลาทำก็นิดเดียว และก็ประหยัดริบบิ้นด้วย